ไปลองหนึ่งวันกับพี่จินกับโบ วันนี้พี่จินจะไปวัดน้อย ไปเดินอีกแล้ว เดินแม่งทุกวันเลยวันอะอาทิตย์เนี้ยยังไม่ได้เรียนเลยดู คนนี้ไป คนนั้นไป อีนี่ไป
อีนี่
กูไป
ไอสัตว์ต่อมาตรฐานไอ้เหี้ย ต่อมาตรฐาน
ไม่แต่ไม่เรียกชื่อสักคนนะ รู้แหละเออเดี๋ยวดีอยู่
ต่อมาตรฐาน
ไม่แย่ คนนั้นก็ไป
เป็น
ที่ไปอีกคนหนึ่ง ตอนนี้7:46เดี๋ยวจะอัพทุกชั่วโมงแล้วจ้ะ วันนี้เขาจะไปวัดนะวันนี้เขาจะไปวัด
อะไรนะ
วัดน้อย
อ๋อ
บ๊ายบายเขาอยาก
สู้ๆ
Walk week
สู้ๆ
Walk day
ไปเอาบุญเบิ้ง เออทำแต่บ้านไป
วันอังคารกูเพิ่งไปเดินมาเอียเด็กก็เหนื่อยเราก็ร้อนไป
มึงเดินอีกทุกวันกันเลยเอาบุญเอาบุญเอาบุญ วันก่อนไปไถ่ตังค์
คนนี้ก็ไป คนนี้ก็ไป ฟับเรียนคาบแรก 8:39ครูยังไม่มา
สนุก คนเดียว
ว้ามาอีกสักครั้งรอบนี้อยู่ตึกหนึ่ง
นินจา400
10:21
เอนารูโตะอะ
เรียนอยู่10 นาทีสุดท้ายใช่ไหมกัลยาณีสไตล์ กัลยาณีสไตล์คือการสอนแบบครูกัลยาณีพวกฉันเจอมาตอนที่มาตอนม.4ก็คือ เจ๊แกเข้ามาสอน2 นาที แล้วก็ออก
อันนี้เบียร์
อันนี้ดู TikTok ของพี่ Sorry Loa แบบ พี่เขาแบบแนะนำบอกว่าให้สมมติว่าอันนี้ใช่ไหมใส่สร้อย3 layer ก็มี layer สั้นยาวยาวกลางแล้วก็ยาวเลย นี่ใส่เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่สร้อย อันนี้เป็นเข็มขัด <laughs> เจ๋งนะโอ้สุดยอดแล้ว
ให้โดนแล้วกด skill 2แล้วกดตีหนึ่งที
เดี๋ยวสักเที่ยงจะมาใส่โจงกระเบนให้ดูด้วย <laughs> กูจะเป็น กุมารทองแทนสมปรารถนาไปเจอกัน
เหี้ยโคตรแรง
โจงกระเบนให้ดูแต่ว่าไม่ได้ใส่ตัวเองนะครับ อันนี้ใส่ลูกชายอีมาร์กนะครับ ลูกชายอีมาร์กก็ใส่ตามที่เป็นมานะครับ ไม่ใช่ฉันใส่ให้ลูกชายมาร์กตามที่ได้เรียนมาเอาจริงๆแล้วฉันใส่ให้ทุกคนแหละที่เป็นอีพวกแบบเดี๋ยวจะชี้ให้ดูทีหลัง ก็ใส่ให้ทุกคนแล้วมันก็มีปัญหาทุกคนน่ะไอ้คนนึงก็แบบหางหลุดอะหางไหล เฮ้ย ก็ไม่ค่อยจะลำบากเท่าไหร่แต่ก็ลำบากเอาจริง เนี่ย แล้วมันมีปัญหาอยู่ตรงเนี้ยก็คือถอดเข็มขัดแล้วก็เอาคลิปหนีบกระโปรงไปวางไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ เนี่ยแล้วเราก็หายไปจากเฟรมช่วงหนึ่ง ที่แวบเข้ามากลับมาปุ๊บไม่รู้ตัว ตอนนี้ยังไม่รู้ตัวนะตอนนี้ไม่รู้ยังไม่รู้ตัวว่ามันหาย แต่จะรู้ตัวตอนที่แบบ เอากระโปรงมาใส่แล้วแล้วก็แบบอ้าวคลิปหนีบกระโปรงก็หาย ไม่เห็น Vlog again เป็นตัวเสร็จแล้ว กำลังจะไป สักที่ พูดไม่รู้เรื่องละช่วงเนี้ยเริ่มจะไม่รู้เรื่องละ นี่ชี้ให้ดู อีดี อีนั่นอีนู่นอีเดินฉันใส่ให้หมดเลยเนี่ยกำลังจะไปกันแล้วนะครับ แล้วก็ตันที่แม่งโคตรร้อนอะกำลังเดินอยู่แบบร้อนชิบหายตบฟื้กับเอากูมาทำอะไรตรงนี้แบบเอออยากกลับบ้านน่าบอยจอยสุดๆ และนี่เราก็นำมานั่งเฝ้าต้น กันเทศต้นถวายปัจจัยฐานกันเทศ เหนื่อยเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าเหนื่อยดูนั่ง ตีบตีบตีบเรียงกันแบบทิกแท็กโทนะครับ แต่ไม่มีอเม
บอล
ก็เป็นความดีอยู่วันยังค่ำ
รีวิวหน่อย อยู่ข้างหน้าเป็นไง
ดุจทองคำแม้จะอยู่ในตู้โชว์
อยู่ข้างหน้าความรู้สึกก็คือ นอน
หรือ
หลังจากนั้นก็เป็นเราพูดแต่ว่าขอเซ็นเซอร์ไอ้คำพวกนี้เอาไว้นะแบบ คือเราอะนั่งข้างหลังแล้วไอ้พวกนั้นมันนั่งข้างหน้า นั่งหมดเลยเว้ยแล้วก็แบบ เห็นทุกสิ่งทุกอย่างก็คือแบบอ๋อย กับผมพร้อมจะกลับบ้านแล้วครับ นั่งแต่คิวแดกแบบสุดๆผมต้องกลับบ้านสุดๆก็ไหนๆก็ได้กลับแล้วก็ ถ่ายคลิปเก็บ แต่ก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านกันนะครับ ตอนนี้แบบบ้านละ แล้วก็หน้าแบบเหนื่อยๆแม่งเดินมาก็เหนื่อยเดินกลับก็เหนื่อยหาวไงอยากแบบอยากขึ้นรถมั่ง อยากมีบุญได้ขึ้นรถมั่งแต่ว่าเขาก็ไม่ให้ขึ้น ทำไงดีวะ ดู แบบแดดประเทศไทย ณเวลานั้นประมาณแบบ บ่ายสองบ่ายสามอะบ่ายสอง แบบ แล้วเราก็ไปทำธุระต่อมีอะไรมาก ลากันไปด้วยภาพนี้ขอบคุณที่เข้ามาดู vlog แบบคนไร้สติ และอันนี้กำลังจะแยกย้ายกันกลับบ้านไม่ใช่จบดิ
กับโรงเรียน
จบ จบยัง จบดิ เออ